ปอสปอครับบ่สดก็น่าสิเป็น
ถ้าใครเคยได้ดูเรื่องมนต์รักหนองผักขะแยงนะคะ นี่แหละเป็นที่ถ่ายทำ ในเรื่องนี้ในฉากตอนจบนะคะ เดี๋ยวพวกเรานะคะจะไปดูกันว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไง คอนเซปต์ของร้านนี้ก็จะประมาณว่าเรากลับบ้านกันนะคะ ก็เหมือนเข้าไปในบ้าน มีที่รับแขก2ชั้น ดูบรรยากาศภูเขา ตาวีฟาร์มเขาใหญ่นะคะ จะปลูกผักออร์แกนิกนะคะ ที่จะนำมาประกอบอาหารให้กับแขกอย่างพวกเรานะคะ ก็รับรองว่าปลอดภัย 100% นะคะ ในการมาก็ไม่ยากนะคะ ห่างจากตัวเมืองปากช่องประมาณ 39 นาทีเอง โดยที่เลี้ยวบริเวณสถานีตำรวจหมูสีนะคะ แล้วก็ก่อนมาเน้นย้ำนะ ต้องเข้าไปจองที่เบอร์ 0874509473 ซะก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้คนค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่จะมีน้ำสลัดขนมแล้วก็กาแฟบริการนะคะ แล้วก็มี signature อะไรบ้าง เดี๋ยวขวัญใจ Style พาไปดู signature ของทางร้านน้ำสกัดเย็นเขาบอกว่าใช้ ผักถึงครึ่งกิโลนะคะ มีสีแดงทำจากบีทรูทแอปเปิลเขียวแกนสับปะรด สีเขียวผักเคล สีส้มแครอท และสีเหลืองขิง
ฟาร์มเขาใหญ่นะคะเขาก็จะมีเมนูแนะนำนะคะ หลายอย่างด้วยกันนะคะ แต่หลักๆเลยที่เน้นหลักนะคะ ก็จะเป็นตัวซีซ่าสลัดนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นผักออร์แกนิกนะคะ ที่ปลูกในฟาร์มของที่นี่เองนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีชะอมกุ้งสดด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าหน้าตาจะน่าทานขนาดไหนค่ะ
และซีซ่าสลัดของเราทำจากผักออร์แกนิกที่ปลูกในฟาร์มเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำขิง แล้วก็น้ำ บีทรูท เดี๋ยวมาชิมกันอร่อยไหม มาแล้วผักออร์แกนิกจากซีซ่าสลัดจากฟาร์มสดๆเลย กินเลย สุดยอด บอกได้เลยว่าห้ามพลาด น้ำขิง สกัดเย็น กินเลย ขิงจริง <laughs> อร่อยค่ะ กินได้ อีกอันนึง น้ำบีทรูทสำหรับคนรักสุขภาพ สีแดงๆ กินเลย บอกเลยห้ามพลาด ขวัญใจ Style กิน2สีนะคะ มาคราวหน้าขอเป็นสีส้มกับสีเขียว มาแล้วนะคะ มีชะอมกุ้งสด โอ้โห กุ้งตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวขวัญใจ Style จะทานให้ดูนะ มีชะอมกุ้งสด เดี๋ยวมาทานกัน อ้าว กินเลย มีกลิ่นกระทะ แล้วก็มันเข้ากับชะอมนะ เพราะครั้งแรกคิดว่าเส้นหมี่กับชะอมจะไม่เข้ากันนะคะ แต่ปรากฏว่าเอามาผัดด้วยกัน ได้เมนูใหม่เมนูหนึ่งเลยนะคะ กุ้งก็ตัวใหญ่มากๆ มาแล้วไข่เจียวเคล มันจะมีผักเคลทำให้มันกรอบๆนะคะ แล้วก็ ไข่เจียวเนี่ยจะหนานุ่ม นะคะ โอเคเลยยิ่งกินกับแกงส้ม แกงส้มอร่อยมากนะคะกลมกล่อมแล้วก็มีรสเปรี้ยวหวานนิดๆแล้วก็กุ้งตัวใหญ่มากๆเลย แนะนำเลย
กินอิ่มแล้วก็ขอลากลับก่อนนะคะ ก็ขอ confirm ว่าที่นี่อาหารอร่อย เป็นยังไงบ้างกับการรีวิวอาหารของขวัญใจ Style นะคะ ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็บอกได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะนำคลิปอื่นๆ หรือการไปเที่ยวหรือรีวิวเกี่ยวกับอาหารนะคะ มาให้ชมอีกนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับขวัญใจ Style ด้วยนะคะ จะมีคลิปเกี่ยวกับการเกษตรการท่องเที่ยวต่างๆในช่องนี้นะคะ แล้ววันนี้เดี๋ยวไปซื้อของฝากกลับกัน บ๊ายบาย